สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับ คุณแม่ปลาสุภาพรสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมมากๆอะไรเงี้ยจะเอาชื่อนี้ให้ได้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ไม่มีปัญหา ก็คือถามว่ามีปัญหาไหมก็คือไม่มีปัญหาครับผม <laughs> ผม ถามถามว่าได้ได้ไหมสมัยก่อนเนี่ย ผม คือมันได้นะครับ สมัยก่อนได้นะครับ สมัยก่อนก็คือนั่นแหละครับ ผมตื่นก็เพิ่งอยู่บนเตียงนะครับผมก็รีบกลุกิจอกลุกิจอรีบไป <laughs> ก็มันจะไม่ทันครับผม สวัสดีจ้าพี่เตือน สวัสดีจ้าตายแบบเบิก จันเวียงอุ่นพระบุ กฎชมนจิระกลไพศาลคุณบอลลูนสาวชวนสวนค่ะ บางท่านก็รู้แล้วครับผม บางท่านก็รู้แล้ว แต่บางท่านยังไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าบางท่านยังไม่ถึงตรงนั้นนะครับผม ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ทราบครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขึ้น โอ้วันนี้แต่งตัวสวยนะ สวยจ้า
สวยไหม Thank you.
คุณเตือนก็ต้องขอโทษด้วยว่าเมื่อวานผมไม่ได้ไลฟ์นะ <laughs> ว่าผมจะเอาหัวบังรูปภาพข้างหลังนะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม
แอนก็ไม่กล้าที่จะ ไม่กล้าทำอีกแล้วอ่ะ
อ๋อไปถึงว่าค้นหานะเหรอ ตึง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 
ดีใจด้วยค่ะ
ตึง ตึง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 เลย ขอบคุณครับผม ขอบพระคุณมากครับหกปีแล้วจ้า คุณวาลิ รีบเปลี่ยนเลยครับ <laughs> ก่อนที่ เราจะ ก่อนที่เราจะทำได้เยอะนะครับ ผมพูดถึง การเข้าถึงอะไรเงี้ย แต่หลายคนก็บอก ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องการตั้งชื่อของตัวเองครับ ผมขอบคุณกำลังใจครับ ก็วันนี้ก็มาไลฟ์เหมือนเดิมครับ ผมก็จะไลฟ์เวลานี้แหละครับผมจนกว่าจะผ่านนั่นแหละครับ ขอบคุณครับที่มาเปิดการมองเห็นครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ คุณราชวงศ์สวัสดีพี่เอมันดีนะ
ใช่บางใช่ใช่บางบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นค่ะ
เออ ไม่เห็น
เออ
เออไปเซ็ต
ใช่
สวัสดีคุณวราชพงศ์ครับ จาก
ของแอนลดลงนะคะ
อืม
อ่าเพจนี่คือลูกเรือค่อนข้างที่จะยากอาจจะเป็นไม่ใช่ที่ระบบอาจจะเป็นเพราะเราด้วย นะคะหนึ่งความขยันของเรา
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณที่มาทักทายครับผม ปู่น้องออนิวเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นเพจหรือโปรไฟล์เอ่ย <laughs> ผมตั้งค่า ผมตั้งค่าไม่ผ่านทั้งทีผมก็บอกว่า ผมก็ถาม เอ ไอ สำหรับคุณเฉิน <laughs> สวัสดีครับผม คุณจิตบิวตี้ซาลอน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
พอต้มต้มนะต้มแล้วมันก็ได้กลิ่นอ่าใส่แอนใส่สมุนไพรเนาะใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่โอ้โหต้มไก่มันร้อนขึ้นมาโอ้โหถ้าใส่เครื่องต้มยำคือซดได้เลยโอ้โปรไฟล์แอนก็เป็นชื่อเล่นนะ ตามที่คุณเฉินเห็นเลยนะคะ
แต่ว่าของคุณแอนไม่ได้ไม่ได้ตั้งค่านี่ไม่ได้ตั้งเปิดโหมดของคุณไพลินจันทาตอนนี้เพื่อนๆไลฟ์อยู่สี่คน <laughs> ก็ก็ทยอยไปให้ไปหาเพื่อนๆเนาะ ก็ไปหาให้ครบทุกคนนะครับ ก็ไปทักสองคลิปก็ว่ายากแล้วสิบคลิปจะหาที่ไหนลุง ก็นั่นนะสิก็คือเขาถ่ายลงไปให้ได้สามนาทีอ่ะ ถ่ายนี่นี่เหมือนคุณป่าพาอ้วนก็มาอยู่ทักทายยามค่ำคืนค่ะส่งกำลังใจให้กันจ้าสวัสดีครับผม
แอนไลฟ์จากประเทศแคนาดานะคะ
ครูเก๋นะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมสัญญาณหรือเปล่าเนาะสัญญาณ ฝนตกหรือเปล่า อาจจะเป็นสัญญาณแน่นอนครับถ้าถ้าเป็นค้างพี่เฉินใกล้ยังคะ <laughs> คุณเฉินยังมองไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็นน้องแอนเลยไม่เห็นน้องแอน
เลย
เห็นค่ะนี่เอ็นกำลังหาถั่ว
ของเรานั่นเองนะครับผม คุณออนทัวร์สวัสดีค่ะคุณออนทัวร์สวัสดีทุกท่านจ้าแม่อุดมก็สวัสดี มาดามบ้านดอนก็ชื่อจริงนะผมก็ผ่านมานะครับผมสมัยก่อนแต่ว่าช่วงหลังนี้คือค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับสำหรับเพจนะ ก็มาเป็นแชร์ประสบการณ์นะครับก็รอดูคุณเตือนก็ต้องโทษด้วยว่าเมื่อวานผมไม่ได้ไลฟ์นะ
ค่ะ ยากค่ะ
<laughs> ว่าผมจะเอาหัวบังรูปภาพข้างหลังนะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม ไปตรวจตัดได้เลย พี่เฉินถามอะไรนะคะถามว่าคุณคุณคุณน้องไอเห็นเห็นอ่าโปรไฟล์คุณออนทัวร์เกลือสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คุณสวารีซัฟวอร์ดสวัสดีครับผม ก็พอพูดเรื่องชื่อขอบคุณหลายๆคุณปราณีเหมสุวรรณ
สวัสดีนะคะน้องศรีสุดา
สวัสดีครับผมคุณเซนสิง
คุณเฉินแอน
โตสวัสดี
แอนแอนว่าจะมา
<laughs> ยอดสุดยอด มาดามบ้านดอนสวัสดีค่ะน้องไอค่ะจันดีชัยภูมิว่า คุณสุนันท์เขาก็ตั้งค่าหลังผมนะ หลังผมก็ผ่านเลยครับผม
ว่าคอมเมนต์ปุ๊บลูกคนนั้นก็จะขึ้นมาสงสัยปีนี้จะไม่ได้กินข้าวครับ <laughs> ทำไมคะ คุณวัชรพงศ์
สวัสดีผม โอ้
จ้า
สวัสดีประธาน
เดี๋ยว
คุณเฉินก็สวัสดีครับขอบคุณมากครับผมคุณเตือน คุณเตือนปรากฏว่าการเข้าถึงอะไรลดตกหัวผ้าไปหมดเลยครับผมก็เลยอยากมาแชร์เพื่อนๆนี่แหละครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่ สร้างนะสิบแปดท่านนะที่เห็นผมเห็นนะเห็นชื่ออยู่ที่สามารถว่างจ้าว่างมากโอเค ผมจะเอายังไงดี <laughs> ผมก็ มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ชมได้ทราบนะครับว่าเกี่ยวกับการตั้งชื่อนะครับทุกคน การตั้งชื่อโปรไฟล์นะครับผม
ตัวจริงเขาก็สวยคุณเพชรซ่าน่ะตัวจริงก็สวยอืม
อ๋อแสดงโปรไฟล์เปิดโปรไฟล์ใหม่นะเป็นโปรไฟล์นะครับไม่ใช่เพจนะครับผม สมควรจะเอาชื่อจริงนะครับเอาชื่อจริงขอสักคำได้ไหม สวัสดีครับผมคอมเมนต์ผิดพลาดประการใดหรือข้าม ไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดี คุณไพลินจันทาตอนนี้เพื่อนๆไลฟ์อยู่สี่คน <laughs> ก็ก็ทยอยไปให้ไปหาเพื่อนๆเนาะ ก็ไปหาให้ครบทุกคนนะครับ ก็ไปทักที่ ได้รู้จักกันครั้งแรกนะครับผม คุณสาครคงอยู่เสมอโอ้นี่ไงมันมีมันมีคนที่เข้ามาใหม่มันมันบอกว่าให้เข้าร่วมได้เลยดูของคุณแอนด้วยนะครับ <laughs> คุณแอนก็เป็นเพจเหมือนกัน
จะปีสามเดือนแล้วค่ะหนึ่งปีจะสามสิ้นเดือนนี้ก็หนึ่งปี
มลีสวัสดีคุณสุนันท์ครับผม ข้าวฟ่างสุนันทิชากำลังรับชมคุณเพียพรส่งให้ใจให้ขำๆเลิฟเลิฟขอบคุณครับ
ประเทศไทยสุรินทร์จ้า
พี่เบฟ
ค่ะ
สติ๊กเกอร์หัวใจมาให้นะคะ คุณ เอ่อยายติ๋มก็
ครับวันนี้ผมก็นำนำประสบการณ์นะครับชื่อนั้นสำคัญจะไหนนะครับ สำหรับโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ โปรไฟล์สำหรับทุกท่านที่ต้องการ คุณน้องน้องไอพิมพ์แบบไหนเนี่ยคือมันขึ้นรูปภาพอ่ะผมอยากให้ขึ้นแบบนี้บ้างอ่ะเวลาไปชมไลฟ์คนอื่นอ่ะ <laughs> เอาเป็นพอตั้งค่าไม่ผ่านแล้วก็ต้องพะวงแล้วครับผมมันคืออะไรเราเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยครับ ทีนี้เราจะไปเปลี่ยนชื่อใหม่สวัสดีครับคุณลี สวัสดีสุมาลีก็สวัสดีคุณสำเนียงศรีหลักสวัสดีเช่นกันจ้า ปู่น้องออนิวก็สวัสดีคุณสำเนียงครับคุณสำเนียงก็ผ่านแล้วนะผ่านแล้วก็จะ สุดท้ายพี่ไปฝันไม่ได้ขึ้นไลฟ์หรือเปล่า ปกติเขาจะ ขึ้นไลฟ์เก้าโมงเช้าพร้อมกันกับผมเลยนะสามท่านเลยนะมันไม่แดงเลยครับผม
เออ
ขอไปแล้วไม่แดงเลยครับ ชื่อก็ไม่เห็นด้วยนะครับมีสุมาลีนะที่ไม่เห็นชื่อโปรไฟล์เปิดโปรไฟล์ใหม่นะเป็นโปรไฟล์นะครับไม่ใช่เพจนะครับผม สมควรจะเอาชื่อจริงนะครับเอาชื่อจริงขอสักคำได้ไหม สวัสดีครับผม
หาไม่เจอ
ก็นายร้อยร้อยล้านสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะจากคุณ
ค่ะคุณพิซซ่าเป็นไงมั่ง
มิซ่ามามาเด้อ ครับผม คุณธัญญาชะอ้อนซับอ้อชะอ้อนรำนะครับผมเปิดอีกช่องทางหนึ่งครับผม ก็หวังว่ามันจะผ่านง่ายๆแต่มันไม่ใช่ครับ <laughs> สวัสดีครับคุณรวมเข็มทองสวัสดีครับผม ชื่ออะไรก็ได้ครับ เขาบอกเพจคุณจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ครับถ้าเราเป็นเพจนะ ถ้าเป็นเพจจะใช้ชื่อให้ตรงกับธุรกิจของเรา ฉะนั้นนี่โปรไฟล์หรือเป็นเพจเนาะ คุณพิชพรผมลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณเสียงเพลงในใจฉันด้วยนะครับคุณรสชาติรสพ่วงด้วยครับผม
เปิดค่ะแอนเปิด
เอามาแซงมาถึงนี้
โอเคโอเค
แอนไม่ได้ยิน
นะคะ
อืม
โอเคคุณพรสวัสดี
คุณคุณยโส อ๋อเชิญคุณพิซา
ครับ
เข้าห้องนู้นเป็นแล้วมั้งคะป๋าก็
ไว้แค่หนึ่งชั่วโมงครับผม คุณไพลินสวัสดีจ้าจากคุณสุนันท์จันไทยครับผม คุณสังเกตไหมครับผมว่าทุกคนที่เป็นโปรไฟล์และตั้งค่าเพื่อผ่าน
โอ้ป๋าไปทำงาน
โอ้ สวัสดีทุกท่านครับ
คุณ บุษบงคุณคุณอะไรอ่ะบุตร บุษ
ครับ ผมก็ไปถาม เอ ไอ เลยนะครับผม ผมไปถาม เอ ไอ ว่าการที่ผมตั้งค่าไม่ผ่านเนี่ย เพราะว่าเกิดจากเพราะว่าถ้าเข้าไปใหม่อาจจะเข้ามาอีกได้นะครับผม มันไม่ไหลเลยครับผม ก็ใดที่ผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอู้ยี่สิบด
ยี่สิบดวงเอง
วงขอด้วยขอบคุณมากครับคุณครูเก๋ ที่ ได้รู้จักกันครั้งแรกนะครับผม คุณสาครคงอยู่เสมอโอ้นี่ไงมันมีมันมีคนที่เข้ามาใหม่มันมันบอกว่าให้เข้าร่วมได้เลยสวัสดีค่ะทุกท่านนะครับผม คุณสุนันท์จันไทยเอ๊ผมเสียดายมากๆเลยนะ ทำไมไม่มีชื่อ
ค่ะคุณพิซซ่าเป็นไงมั่ง
มิซ่ามามาเด้อครับผม คุณธัญญาชะอ้อนซับอ้อชะอ้อนรำนะครับ